เป็นไงบ้างคะเตนิว
ครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมแบบภูมิใจมากครับ เพราะว่านี้เราได้เปิดตัวพร้อมกับทางเกาหลีเลย ก็ส่งตรงมาเลยนะครับผม
ใช่ครับผม
สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยส่งตรงมาถึงที่ไทยเลย
ครับผม เรื่องจริงเรื่องจริง เดินทางไกลคือเอางี้คือแบบ
ใช่ เดินทางไกลมาก
เขาเรียกว่าแบบได้เห็นพร้อมๆกับกับชาวเกาหลีชาวบ้านเกิดของซัมซุงเลย
แต่ก็ก็ก็ดีนะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าวันนี้ได้มาไม่งั้นก็เราอาจจะต้องแบบนั่งดูอยู่ทางบ้านอะไรอย่างนี้ แต่วันนี้คือแบบได้ดูพร้อมกันทุกๆคนในโรงหนังเลย
ใช่ปก ปกติผมก็ชอบดูอยู่แล้วหมายถึงว่าดูงานเปิดตัวโทรศัพท์นี่ชอบดูแล้ว
ใช่ครับ
แต่ไม่เคยมาดูเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะไม่เคยมาดูพร้อมแบบทุกคนขนาดนี้อะไรเงี้ยใช่ดีดีรู้สึกดีมาก
การพัฒนา ใช่
ตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรที่แบบโดนใจเราบ้าง
อันนี้สำยานกี่นาทีจะได้พูดเยอะ
จะพูดโอ้ยาวมาก
อ๋อ อ่ะกระชับกระชับก็จริงๆหลักๆผมว่าเขาคือทั้ง
กระชับ
Fold ทั้ง Flip เนี่ยเขาเรียกว่าดีไซน์เป็นเป็นมือถือจอพับที่ดีไซน์ทั้งฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ออกมาได้ได้ลงตัวที่สุดในในมือถือจอพับ
อืม
เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะการพับเป็นนวัตกรรมใหม่ถูกไหมแต่ว่าถ้าสมมติดีไซน์มาให้ซอฟต์แวร์ข้างในทำงานได้ไม่เหมาะกับกับจอที่มันเขาเรียกอัตราส่วนเป็นเป็นเป็นโฟอ่ะเป็นมันก็จะแบบเขาเรียกว่ามันก็จะไม่สามารถใช้ประสิทธิภาพได้เต็มที่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยคือประสิทธิภาพเขาซอฟต์แวร์เขาดีมากอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ตอนนี้เขาอ่าเขาพัฒนาตัวฮาร์ดแวร์ให้มันแบบบางขึ้นเบาลง
จะเป็นบางลง และเรื่องของการพับเขาแบบพัฒนาให้มันพับได้ง่ายขึ้น
อะไรเงี้ย ใช่การพับแบบเหมือนปกติมันจะต้องมีแบบ
ตอนนี้คือแบนเฉียบไปเลย
มีช่องว่างที่แบบมี gap อยู่แต่ตอนเนี้ยตอนนั้นหายไปแล้วแทบจะแบบแทบจะไม่เห็นแล้ว
อืม
รู้สึกว่าแบบมันพับต่อกันสนิทมาก ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นเป็นข้อแบบข้อดีมากๆเลย
แล้วอย่างอย่างตัว Flip ตอนนี้ก็คือหน้าจอคือใหญ่ขึ้นมาก
อ๋อส่วนส่วน Flip ใช่เมื่อกี้คือตัว Fold แล้วที่ผมพูดถึงส่วนตัว Flip ผมว่า
ตัว Flip หน้าจอหน้าเนี่ยปกติครั้งตอนแรกมันคือจะแบบมีแค่แบบ
ใช
นิดเดียวครึ่งจอคือไว้แบบดูข้อความดูเทคดูอะไรอย่างนี้
่
แต่ว่าตอนนี้คือแบบสามารถเล่นได้หลายๆแอป
ใช่
ผ่านหน้าจอนี้เลยนะครับ ก็สะดวกมากขึ้นผมว่าอันนี้
ใช่ ใช่คือแบบจอหน้ามีความแบบมากความสามารถขึ้นอ่า
พกพาง่ายเหมือนเดิม ใช่อ่ะดูปฏิทินได้ไหม
อุ้ยติดเครื่อง
เหรอ
อันนี้เป็นรุ่นเก่า อันนี้เป็น S อ่า
อ่า
โซเนาะ
รุ่นใหม่อยู่นี่ครับ รุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีสี Icy Blue มาด้วยอ่าซึ่งจริงๆเอาจริงๆพูดเป็นสีที่ผมชอบมาก
เข้า
ผมเป็นคนชอบสีออกแบบมนๆหน่อย ซึ่งแบบอันนี้เป็นแบบสีฟ้าที่ติดแบบเนื้อมันสวยอะมันเท่อะ
อ่ะฝากงาน
อ๋อปาปารัสซี่โทษครับ เอาไว้บังปาปารัสซี่ได้ด้วย
ฝากงานเลยค่ะขายขนาดนี้ฝากงานเลยค่ะ
ขายขายไป
ขายขนาดนี้ฝากงานเลยค่ะ
งานไหนครับ
อ่ะ
เอางานนี้ครับผม ก็ Samsung Unpacked วันนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็อ่าเปิดตัวหลักๆอ่าหมายถึงว่าเราได้เห็นกันไปแล้วเออ unpack กันไปแล้วว่าที่เปิดตัววันนี้ก็จะมี <laughs> ยังไม่จบครับ ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นอ่าเดี๋ยวจะไปเปิดจองอีกอ่าก็เนี่ยครับจะมีทั้ง
อ่า ใช่
Flip แล้วก็ Fold ใครชอบตัวไหน
เข้าสู่ Flip Side ได้
ใช่ ใครชอบมีไลฟ์สไตล์ที่เหมาะกับแบบไหนก็สามารถเลือกกันได้
อืม
ซึ่งผมว่าสาวๆส่วนใหญ่อะที่ชอบเอาจริงแบบไม่ต้องเป็นสาวๆหรอก
เหมาะมากกับผู้หญิง
คนที่ชอบเน้นการเซลฟี่อะ Fold มันไอ้ Flip มันแบบมันเจ๋งจริงๆ ส่วน Fold นี่ก็จะโดดเด่นเรื่องแบบการทำงานที่เหมือนแบบเหมือนมีแท็บเล็ตอยู่ในตัวด้วย
Multifunction
ใช่แล้วก็สามารถ multitask ได้ดีมาก เพราะว่าจอมันใหญ่มากมันแบ่งแบบแบ่งพื้นที่ไปทำอะไรอย่างอื่นได้มาก
ครับ ส่วนนี้ก็คือพกพาง่าย แต่จริงๆนี้ก็พกพาง่าย เพราะว่าขนาดจริงๆแล้วมันเท่ากับมือถือ
วาง
และอาจจะบางกว่าด้วยซ้ำอืม
ใช่ อุ๊ยแล้วมีสีใหม่ที่สามารถสั่งในเว็บไซต์ได้ด้วย
สีใหม่
ต่อไป
ผมชอบสีเหลืองมัสตาร์ดที่เดี๋ยวผมจะไปสั่ง
มีอะไร
มันต้องสั่งในเว็บไซต์ อันนี้คือแบบข้อดีของ Flip อย่างหนึ่งคือมีสีให้แบบ custom เยอะมากอะไรเงี้ยอ่ะแค่แค่นี้ก่อนเราจะยาวเกิน ครับผม
วันเกิดเลยถึงวันเกิดที่ผ่านมาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ก็ Flip เนี่ยจะมีฟังก์ชันของอ่ะเราเลยนะครับเอาวันเกิดวันเกิด
วันเกิดแล้ววันเกิดแล้ว
พี่แฮ
วันเกิดทำอะไรมานะอ๋อก็จะไปงานเขาเรียกว่าจัดงานวันเกิด ซึ่งเอาจริงเป็นการจัดงานที่ผมไม่ได้จัดงานวันเกิดมานานมากแล้ว
อิ่มเอมไหมอิ่มเอมไหม
เหนื่อยตอนนี้มันเหมือนพูดอยู่เหมือน
พิธีกรรับบทพิธีกรรับบทพิธีกร
พูดให้หน่อยเล่าให้หน่อยเพราะตอนนี้รู้สึกเหนื่อย
ก็คืองานวันเกิดนะครับก็เรียนเชิญอ่าพี่น้องน้องเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับมาทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ท่านนะครับโดยโดยการนัดหมาย
อันนี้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 นัดหมายอันนี้นัดหมายทุกคนนัดหมายใช่
ใช่โดยการนัดหมาย ใช่ครับมาที่งานนะครับก็จัดขึ้นที่เอ่อ ที่เอ่อ
หนึ่งพันสองร้อยคือตอนแรกอันนี้พูดตรงในสคริปต์เขาเขียนหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบจริงๆแล้วพอเราเห็นนะมันเราก็เลย
เออมันนัดหมายมา
เออแต่เรามีไมโครโฟนเราสามารถแบบอืม
ใช่
ใช่
ที่ไหนนะไปเจอกันที่ไหน
ก็
ที่โรงแรม
ไม่ใช่โรงแรมอ่ะ
ใครใครไป
อะไรนะ
สรุปใครไปได้ไปไหมพี่เตได้ไปไหม
ได้ไปได้ไปได้ไปผมก็ได้มีโอกาสบาซาแบงคอกก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานวันเกิดตัวเองดีดีใจมากครับที่ได้เห็นทุกคน
เออบาซาแบงคอกนี่พี่ก็บอกบาซาแบงคอก ใช่ครับแล้วแล้วที่งานก็มีแบบเอ่อแขกรับเชิญมานะครับอย่างคุณแม่หมูอย่างเงี้ยแม่แม่แท้ๆของคุณเตตะวันครับ
ใช่ได้มาร่วมงานนี้ด้วยในฐานะแขกรับเชิญ
ก็มาร่วมงานด้วยครับ อ่าคุณรู้สึกยังไงครับที่คุณแม่คุณมาร่วมงาน
ใช่ ก็ ดีใจมากตื้นตันครับผมแล้วก็ดีดีใจที่แม่ได้ได้มีพื้นที่สื่อ
อ่า
เพราะแม่ เพราะแม่ห่างหายจากวงการไปนานแล้ว
เออมันก็เป็นวันเกิดอีกปีหนึ่งที่ผมว่าแบบยิ่งใหญ่ของเตเขานะครับก็
เออใช่ใช่อย่างที่บอกไปเพราะว่ามันเป็นแบบเธอเธอจัดทุกปีปะ
ดี อ่าไม่ทุกปีครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบจัดที่แบบทำบุญอะไรทุกเกือบทุกปีใช่
ใช่แต่ผมมาเพิ่งเพิ่งมาจัดแบบไม่ได้จัดมานานแล้วอะไรเงี้ย
แต่ปีนี้ ปีนี้ทำบุญใหญ่ด้วยครับนี่
ใช่
ครับตอนนี้ปิดปิดรับบริจาคไปยัง
ปิดรับบริจาคปลายเดือนนี้ครับซึ่งรู้สึกว่าเนี่ยแหละก็ซัมซุงก็เป็นหนึ่งในนั้นรู้สึกว่าอยากขอบคุณแบบแฟนๆที่สนับสนุนเราลูกค้าที่จ้างเรา
ใช่ แต่เทปนี้แต่เทปนี้ on เดือนหน้านะ
เอาเหรอ
เลยวันนี้
อ๋ออันนี้ on อันนี้
โอเค ใช่ก็เลยตัดสินใจเนี่ยแหละครับก็คือทำบุญช่วยกันสร้างโรงพยาบาลกับอ่าเป็นทุนการศึกษาให้กับนิสอ่านักศึกษาแพทย์ครับผม
อืม
ใช่
ตอนนี้ยอดไปเท่าไหร่แล้ว
คือวันนั้นที่บริจาคอะยอดของแฟนๆรวมกันอยู่ที่ประมาณประมาณแสนสองเก้าแล้วผมแบบใส่เพิ่มอีก
ครับ
แปดแสนก็คิดว่าถ้าสมมติปิด
on top อืม
ปิดเดือนถึงล้านได้ก็จะ happy มากครับผมแต่ว่าอันนี้คือหมายถึงว่าไม่ได้เขาเรียกการทำบุญก็เป็นเรื่องของการแบบเขาไม่ไม่ได้บังคับใครใช่ก็คือใครอยากแบบเออร่วมทำสิ่งดีด้วยกันก็ก็ ก็ร่วมกันได้ครับผม
ตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่เนาะ
มีเวลามีเวลาอยู่ครับ
แล้วเดี๋ยวจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงคะต้องไปบริจาคไปมอบเอง
อ่า อ่าเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์อีกทีเดี๋ยวผมมีคนคิดก่อน ยังไม่ได้คิด ได้เดี๋ยวคงคงไปบริจาคเองแหละโอนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ปีนี้ปีนี้ก็ดูพิเศษนะคะพี่เตได้ทำได้ทำบุญใหญ่ด้วยได้เจอแฟนๆด้วยเป็นยังไงบ้างเราเราใน
ใช่ครับผม ก็เขาเรียกว่ามันก็เหมือนเป็นการเขาเรียกคือเวลาเราทำงานทุกวันทุกวันทุกวันแล้วเหมือนแบบมันก็จะมีความแบบ เครื่องอืดเครื่องช้าเครื่องอืดนะการมาแบบเจอทุกคนในวันเกิดแล้วก็ได้แบบอะไรมันเหมือนได้แบบเคลียร์ cache เคลียร์แรมอะไรเงี้ย
ล้าง
มันเหมือนทำให้เราแบบเออได้มีแบบมีพลังใจในการทำอะไรแบบเออเหมือนแบบ restart อีกทีได้ไหมเริ่มต้นอีกทีได้ไหมอะไร
ปีนี้เห็นว่ามีน้ำตาด้วย
ใจอะไร
ไม่มีครับผม
ไม่มีหรอ
ร้องไห้หนักมาก
ไม่มีมีไม่มีครับ
ไม่มีจริง
อาจจะเป็นอาจจะเป็นข่าวลือ
เลือกแล้ว
ก็นิดหน่อยใช่ก็เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะมันแบบมันเป็นความรู้สึกที่อาจผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดความรู้สึกอะไรเงี้ยมันแบบบางทีมันก็เก็บสะสมมาเยอะอะไรเงี้ยก็ขอโอกาสระบายออกมาบ้างอะไรเงี้ย
ปีนี้สามสิบสองแล้วมีอะไรพิเศษบ้างไหมคะ
ครับไม่มีอะไรพิเศษครับ
มีอะไรพิเศษไหมก็
สามสองไม่ใช่สามสามหรอ
สามสอง
อ๋อโอเคโอเค
ก็ความพิเศษก็คือสวัสดีครับ
แต่ขายากมาก
ความพิเศษก็คือนั่นแหละผมว่าทุกปีก็จะมี vibe ของมันนะคือเราเราเราโตขึ้นทุกปีหมายถึงสิ่งรอบตัวหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะถึงแม้มันจะเหมือนเดิมแต่ทุกอย่างมันเติบโตขึ้นไปพร้อมๆเราเนี่ยนี่คือความพิเศษแล้วครับ
พี่นิวมีอะไรพิเศษให้
เออมีอะไรให้ไหมอ่ะ
เตไหมคะของขวัญ
ยังยังไม่ได้ให้อะไรเลยครับแต่ว่าแค่รู้สึกว่าเออก็มันเหมือนอยู่อยู่กับเพื่อนมานานแล้วครับก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็หาหาโอกาสอะไร
อ่าวันนั้นเลี้ยงข้าวกะเพราเนื้อวากิวผมไปแต่ลืมไปว่าเขาติดเงินอยู่พันหนึ่งพอดีก็เลยถือว่าไม่ได้เลี้ยงก็คือก็เป็นการคืนเงินทางอ้อมใช่
เรื่อยๆแต่เลี้ยงแต่เลี้ยงแต่ แต่เลี้ยงไปพันเก้าก็เลยเออ
พันเก้าที่ไหนพันเดียว
อุ้ยไปถามน้องข้างล่างได้เลย
แปดเก้าเก้าแล้วก็บวกอีกหนึ่งเป็นสองร้อยกว่าบาท
แสดงว่าเรายังทวงอยู่จะต้องมีของขวัญอีกชิ้นหนึ่ง
ใช่
ได้ request ไหม
คิด ไปยังคิดไปยัง
อะไรนะครับ
ไหม
ไม่แล้วล่าล่าสุดล่าสุดไปดูคอนเสิร์ตพี่โตยังไม่ได้จ่ายเงิน
ใช่
ใส่
ก็ซื้อให้อีกจ่าย
ยังไม่ได้ไม่ได้จ่ายเงิน
<laughs> ก็คือเขาเรียกว่าสำรองสำรองไปก่อน
สำรองไปก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยซื้อของคืน
สรุปพี่เตก็คือให้นิวตลอดเลยนิวยังไม่ได้ให้อะไรเลย
ใช่ เออเอา
เดี๋ยวรอทีเดียวครับเป็นก้อนใหญ่ใช่ครับมัน feel เขาเราให้เขาเป็นบำเหน็จแต่เราเอ้ยเราให้เขาเป็นบำนาญแต่ว่าเดี๋ยวเขาคืนเป็นบำเหน็จ
นาน
เราอยากได้อะไรเราอยากได้ใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาพูดไหมแบบเหมือนแบบเอออยากได้อยากได้อยากได้อะไรเงี้ยแต่เราแบบไม่ get หรือเปล่า
อ๋อส่วนมากส่วนมากเขาเขาซื้อเองหมดแล้ว
ก็มีแพรมๆไปหลุดไปหลุดไปบ้างไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่าหลุดหลุดไปก็นั่นแหละ
ใช่เขาบอกเบอร์เกอร์เบอร์กงเบอร์กินอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
เบอร์กิน
เรามีเตรียมอะไร
เบอร์กินพีพีอยู่สิ
เรามีเตรียมอะไรไว้บ้างไหมคะพี่นิว
อะไรนะ
อะไรนะครับ
มีเตรียมอะไรไว้ไหม
ตอนนี้ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยัง
แต่เรามีเกริ่นๆเรื่องนาฬิกาหรูไป
ได้ เพิ่งพูดไปเมื่อกี้เลยครับผมแต่มันก็
ใช่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาได้ยินหรือเปล่าก็เลยลองพูดอีกทีตรงนี้ครับ
รอดูแล้วกันเนาะว่าจะได้หรือว่า
ได้เพราะ
ครับผม
ไม่ได้
ว่าใช้เขาบอกจะใช้เงินที่ที่ยืมไปอะเอาไปซื้อ
อ๋อก็คือเอาให้คืนเอาอย่างอ่ะ
จะถ่าย
ถามเรื่องซีรีส์นิดนึง
ครับ
อะไรนะครับ
ซีรีส์ที่ปล่อย pilot ออกมาแล้ว
ซีรีส์ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะกับ
ครับก็
เราปล่อยออกมาแล้ว
Cherry Magic ครับผมว่าตอนนี้ก็กำลังจะถ่ายทำตอนนี้ก็มีการแบบเหมือนอ่าเวิร์กช็อปแล้วก็การแบบเขาเรียกว่าอะไรครับมามามา
ครับผม
blend สมองกันรวมกันว่าแบบใช่ครับว่าแบบเอ้ยอยากให้มันออกมาแนวไหนคน
รูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
คนนี้ควรจะ character แบบไหนอะไรเงี้ยครับคือจริงๆเราก็มีวางไว้แล้วแต่ว่าเราเหมือนแบบมาคุยกันว่าเอ้ยคนนี้เหมาะไม่เหมาะยังไงปรับแก้กันอยู่ครับก็ใกล้ใกล้ใกล้มากๆแล้วครับที่จะเปิดกล้องครับผมอืม
ครับผม
จะปล่อยแบบว่า pilot ออกไปแฟนๆก็แบบว่าติดเทรนด์เลยนะได้ดูไหม
ได้ดูได้ดูครับผม
อ่าเป็นยังไงบ้าง
ทำไมต้องใช้ไม้อย่างนั้นพอพอตอนเป็นไม้จริงๆพอเป็นไม้จริงๆอ่ะไม่เคยยื่นอย่างนี้เลยนะแต่พอพอเป็นไม้ปลอมเนี่ยดันจะยื่นจริงแบบแบบสมจริงมาก
อันนี้บ่นหรือว่าอะไร
ฮะอันนี้พูดพูดไปเรื่อยครับตอนนี้
อ่ะ
อ่ะยังไงต่อ
คำถามคืออะไรนะผมลืม
แต่อุ๊ยแต่พอพอไม้
คำถามคืออะไรนะครับ
ติดเทรนด์
ติดเทรน
อุ๊ยแต่พอไม้จ่ออย่างนี้มันรู้สึกว่าต้องตอบจริงนะ
ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้มันเหมือนการบังคับให้ตอบนะ
มันกระตุ้นนะมันกระตุ้นนะอ่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกว่าก็ก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีครับขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบเอ่อยังยังติดตามพวกเราอยู่แล้วก็รับชมพวกเราอยู่นะครับก็เรื่องนี้ก็สัญญาว่าจะทำให้มันออกมาดีที่สุดครับผม
ครับผม
อ่าพอปล่อย teaser มา โอ้โห คนก็ว้าวเลยคาดหวังไหม
คุณคาดหวังแล้วไงต่อนะครับ
คาดหวังไหม
คาดหวังไหมครับ
คือเขาเรียกว่าอะไรดีอะความคาดหวังอะผมว่าเป็นเป็นของฝั่งคนดูแต่ทางฝั่งเราอะเรามีความเขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมือน
ทำให้เต็มที่
เราจะต้องทำให้เต็มที่อันนี้ดีกว่าความแบบเขาเรียกว่ามันเป็นภาระที่ยิ่งอันหนักที่ใหญ่ที่เราอยากจะเขาเรียกไม่ใช่ภาระสิเขาเรียกเป็นเป็น
เต็มที่กับมัน
mission หนึ่งในในการทำงานของเราที่เราแบบพอยิ่งมีคนคาดหวังอะเราก็อยากจะทำให้ดีที่สุดครับ
อ่า เป็นเป้าหมายเป้าหมาย
แล้วได้กลับไปดูเวอร์ชันที่แล้วไหม
ดูครับได้ได้ได้มีโอกาสดูแล้วก็รู้สึกว่าคืออันนั้นคือเขาจะเป็น vibe แบบความเป็นญี่ปุ่นมากๆอะไรเงี้ยซึ่งการที่เรามาทำใหม่เราอาจจะแบบเขาเรียกว่าเหมือนเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แล้วเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่เราต้องแบบ work กันว่าจะทำออกมาในรูปแบบไทยยังไงให้ดีที่สุด
ครับ
มันเปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปเยอะขนาดไหนอะ
จริงๆแล้วมันคือเหมือนแบบเราก็ค่อนข้างจะเหมือนกับของทางการ์ตูนเลยครับที่เป็นแบบต้นฉบับที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรซื้อลิขสิทธิ์มาครับก็จะอ่านการ์ตูนเหมือนกันแต่ว่าเตเอาไปแล้วแล้วก็ไม่เอามาคืนสักที
แปลว่าคุณไปอ่านแล้ว
เออใช่อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่อยากจะ
ก็ยังไม่อ่านเลย
อ่าเขาเรียกว่าให้ให้ทุกคนเ
แล้วไม่คืน
เฉย
ป็นเป็นข้อมูลหนึ่งแล้วกันว่าแบบเหมือนเราไอเวอร์ชันไทยของเราเนี่ยเราซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็ดัดแปลงมาจากเวอร์ชันมังงะของของญี่ปุ่นใช่
มังงะของญี่ปุ่น
เวอร์ชันไทยมันจะมีอะไรว้าวไหมคะสำหรับเวอร์ชันนี้
จริงความว้าวมันก็มีสอดแทรกอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่ามันอาจจะ
ยังไงนะครับว้าวยังไงนะครับ
ว้าวอยู่ในนั้น <laughs> ว้าวอยู่ในโปรไม่จริงมันก็มีมีมีแต่ว่าแต่ว่าสำหรับตัวนิวเองเนี่ยว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของบทที่แบบมีการเขียนแบบให้มันแบบให้มันเขาเรียกว่าแบบเติมมาจากตัวการ์ตูนหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับให้แบบมีความสมจริงมากขึ้นอะไรมาก
อืม
มันจะมีซีนฟินมันจะ
ได้
อ่ะคะสุดท้ายมันจะมีซีนฟินๆให้แฟนๆได้แบบจิกหมอนบ้างไหมคะ
จริงๆผมดูในฉบับแบบของมังงะก็มีมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับก็คิดว่าของทางซีรีส์ของเราเองก็น่าจะมีครับ
ครับผม
อ่ะสุดท้ายนี้เราฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ Cherry Magic ฝากด้วยนะครับ Cherry Magic นะครับผมก็กำลังจะเริ่มถ่ายทำแล้วก็เดี๋ยวได้ดูในปีนี้แน่นอนนะครับ ฝากทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเอ่อ Galaxy โฟร์ แล้วก็ Flip ด้วยครับ
ปีนี้เหรอได้ดูปีนี้